มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชูศักดิ์ลิ่มสกุล รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและบัณฑิตศึกษา ลงนามความร่วมมือกับบริษัทไทยฮั้วยางพาราจำกัดมหาชน โดยนายเรวัตกิติพล ผู้อำนวยการสายงานโรงงานและผู้จัดการสาขาฉลุง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและบัณฑิตศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กล่าวว่า ความร่วมมือครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยยกระดับงานวิจัยด้านยางพารา ซึ่งเป็นประโยชน์ทั้งต่อเกษตรกรและเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ
ด้วยความพยายามของเราตรงนี้ที่จะขับเคลื่อนงานวิจัยที่ ที่ผสมประสานกันระหว่างอาจารย์ของเราที่อยู่หลายๆคณะและก็กับภาคอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะนำไปสู่งานวิจัยที่สามารถจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างแท้จริงนะครับโดยเฉพาะงานวิจัยที่จะเอาไปช่วยเหลือชาวบ้านชาวสวนนะครับและขณะเดียวกันเราก็ไม่ทิ้งภาคเอกชนเพราะเราก็ถือว่าภาคเอกชนก็เป็นส่วนที่จะช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศเรานะครับ
ทั้งนี้บริษัทไทยฮั้วจำกัดมหาชน จะเป็นผู้สนับสนุนทุนการศึกษา สถานที่ฝึกงาน การปฏิบัติงานสหกิจศึกษา และการทำวิจัยระดับบัณฑิตศึกษา ขณะที่มอ จะเป็นสถาบันหลักในการสร้างบุคลากรเข้าสู่อุตสาหกรรมยางพารา งานวิจัยยางพารา และงานวิจัยด้านอื่นที่เกี่ยวข้อง โดยมีกรอบความร่วมมือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและบัณฑิตศึกษากล่าวเพิ่มเติมว่า ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่มอ วิทยาเขตภูเก็ต เห็นชอบให้จัดตั้งอุทยานวิทยาศาสตร์ ทำหน้าที่เป็นห้องปฏิบัติการวิจัยต้นแบบ ส่งเสริมงานวิจัยรวมถึงการบ่มเพาะวิสาหกิจชุมชน ที่เกี่ยวเนื่องกับยางพารา โดยมอบหมายให้มอ เป็นผู้รับผิดชอบในภาคใต้ ด้วยงบประมาณเริ่มต้น สามพัน ล้านบาท ในพื้นที่ตำบลทุ่งใหญ่ วรพัฒน์โพธิภักดีถ่ายภาพ ทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ รายงาน